สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมทั่วโลก และในปี 2026 นี้ Honda ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่พัฒนาไปอีกขั้น ทั้งด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความสะดวกสบายในห้องโดยสารรถคันนี้คือ Honda Fit 2026 หรือที่บางประเทศเรียกว่า Jazz นั่นเองครับ รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นการปรับโฉมที่น่าสนใจมาก เพราะ Honda ได้พัฒนาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัดขับง่ายประหยัดน้ำมันแต่ยังต้องมีความหรูหราและเทคโนโลยีที่ครบครัน เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ Honda Fit 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่บางเฉียบเส้นสายตัวรถดูมีความสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและพรีเมียม เส้นโค้งของตัวถังถูกออกแบบให้รับลมได้ดีขึ้น ส่งผลให้ค่าแรงต้านอากาศลดลงทำให้การขับขี่นิ่งและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความโดดเด่น ส่วนด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้าย LED แบบแนวนอนที่ให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคง สปอยเลอร์หลังคาเพิ่มความสปอร์ตเล็กน้อยแต่ลงตัวมาก เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะรู้สึกได้ทันทีถึงความแตกต่าง Honda Fit 2026 ได้รับการออกแบบภายในใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและทันสมัยวัสดุภายในเป็นแบบพรีเมียมมากขึ้น ทั้งแผงคอนโซลและประตูใช้วัสดุนุ่มมือ ตัดขอบด้วยเส้นโครเมียมเงางามเพิ่มความหรูหรา ในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้าหรือที่เราจะเรียกว่า ห้องคนขับ นั้น Honda Fit 2026 ทำได้ดีมากเบาะคนขับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระได้ดีเยี่ยมปรับระดับได้หลายทิศทางและยังมีระบบอุ่นเบาะในบางรุ่นด้วย พวงมาลัยทรงดีเฉบหุ้มหนังจับกระชับมือ และยังมีระบบควบคุมต่างๆ ติดตั้งอยู่บนพวงมาลัยทั้งควบคุมเสียงโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ จอแสดงผลด้านหน้าคนขับเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด 10.2 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางการใช้พลังงาน และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ส่วนจอกลาง Infotainment เป็นแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจากลำโพงรอบคันที่ให้เสียงใสและคมชัดมาก พูดถึง ห้องนอน หรือโหมดพักผ่อนของ Honda Fit 2026 ต้องบอกเลยว่า Honda ยังคงรักษาจุดเด่นของรุ่น Fit ไว้อย่างดีคือระบบ Magic Seat ที่สามารถพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งโหมด Utility ที่พับเบาะหลังลงเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ โหมด Tall ที่พับเบาะรองนั่งขึ้นเพื่อวางของสูงๆ หรือโหมด Relax ที่สามารถพับเบาะหน้าและหลังต่อเนื่องกันเป็นพื้นที่ราบ ใช้นอนได้จริงในยามเดินทางไกลเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนระหว่างทาง แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่พื้นที่ห้องโดยสารของ Fit 2026 กลับกว้างขวางมากกว่าที่คิดได้ เบาะหลังสามารถรองรับผู้โดยสารได้สบายทั้งศีรษะและขา พื้นห้องโดยสารถูกออกแบบให้เรียบและกว้าง ทำให้ขึ้นลงรถได้สะดวกมาก ต่อมาคือ ห้องน้ำ หรือที่เรามักพูดถึงในเชิงฟังก์ชันความสะดวกสบายในรถนั่นเอง Fit 2026 ไม่มีห้องน้ำจริง ๆ แน่นอนครับ แต่ในแง่ของความสะดวกนั้น Honda ได้ติดตั้งระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารแบบใหม่ ช่วยกรองฝุ่น PM 2.5 และกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ทำให้ทุกตำแหน่งในรถมีอุณหภูมิที่สบายเท่ากัน ในส่วนของห้องคนขับ Honda Fit 2026 ได้รับการออกแบบให้ทุกอย่างอยู่ในระยะมือควบคุมได้ง่าย หน้าจอสัมผัสมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดมากขึ้น สามารถพูดคำสั่งง่ายๆ เช่นเปิดแอร์ปรับเสียงหรือค้นหาสถานที่ระบบจะตอบสนองทันทีเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่พร้อมไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบเกียร์เป็นแบบ eCVT ที่ทำงานเรียบเนียนมากรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้ดี เครื่องยนต์ใหม่ขนาด 1.5 ลิตรไฮบริด iMMD ที่ให้กำลังรวมกว่า 120 แรงม้าขับเคลื่อนลื่นไหล และประหยัดน้ำมันสุดๆ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าเหมาะมากสำหรับยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับขี่ Honda Sensing ที่จัดเต็มทั้งระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบปรับตามรถคันหน้า ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับมุมอับสายตาซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารอย่างมาก ในด้านการขับขี่ Honda Fit 2026 ให้ความรู้สึกที่มั่นคงมากขึ้นช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ควบคุมง่ายเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ และยังให้เสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามาในห้องโดยสารน้อยลงกว่าเดิม การเก็บเสียงถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงยาง หรือเสียงเครื่องยนต์ Honda ได้ปรับปรุงวัสดุซับเสียงรอบคันทำให้การเดินทางเงียบและสบายมาก มาพูดถึงเทคโนโลยีภายในอีกเล็กน้อย ระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมีให้ในรุ่นท็อป พร้อมช่อง USB หอลายจุดสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง มีระบบไฟ ambient light ปรับระดับความสว่างได้ตามอารมณ์ เพิ่มความหรูหราในยามค่ำคืน สำหรับคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวัน Honda Fit 2026 ตอบโจทย์มากทั้งขนาดกระทัดรัดที่จอดง่ายน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงระบบเบรก ABS EBD และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีครบ สมบูรณ์แบบทั้งในเมืองและต่างจังหวัด อีกสิ่งที่หลายคนชื่นชอบคือระบบกล้องรอบคัน 360 องศา พร้อมระบบ Parking Assist ที่ช่วยจอดรถอัตโนมัติทำให้แม้จะเป็นผู้ขับมือใหม่ก็สามารถจอดรถได้ง่ายและปลอดภัย สรุปโดยรวมแล้ว Honda Fit 2026 คือรถที่ Honda ทำออกมาได้ลงตัวมาก ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยี และความคุ้มค่าเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถขนาดเล็กแต่มีฟังก์ชันแบบรถหรู ภายในตกแต่งสวยงามใช้งานได้จริง และยังมีความยืดหยุ่นของพื้นที่ภายในมากกว่ารถในระดับเดียวกัน ใครที่กำลังมองหารถสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ที่ขับง่ายประหยัดน้ำมันแต่ยังให้ความหรูหราและความสะดวกสบายครบทุกด้าน Honda Fit 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และนี่ก็คือการรีวิวเต็มของ Honda Fit 2026 จากช่องอัคคารีวิว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ